สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ วันนี้เราจะพาไปชมแปลงผักที่เราปลูกกันไว้นะคะ ประมาณ2หรือ3อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็พาชมดอกไม้ไปก่อนนะคะ นี่ดอกเชอรี่นะคะ กำลังบานสะพรั่งสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แปลงแรกนะคะ แปลงแรกจะเป็นเรดิช แปลงที่2เป็นกวางตุ้งนะคะ ก็โตได้ประมาณหนึ่งแล้ว เอ๊ะ แปลงที่3นั่นแมวนี่นา <laughs> ไม่ใช่นะคะ แปลงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย แปลงนี้จะมีผักสลัดนะคะ แต่ว่า ยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะคะ แปลงนี้ก็คะน้า แปลงถัดไปนะคะ โอ้ ก็จะเป็นผักกาดหินนะคะ เพื่อนสาวให้มานะคะ แต่ตอนนี้ใบมันมีแมลงกินนะคะเนี่ย แล้วก็คะน้าค่ะ อันนี้ก็จะมีผักชีลาวนะคะกำลังโตเลยค่ะ แปลงต่อไปก็จะเป็น หัวหอมนะคะ เราปลูกต้นหอมนะคะ หัวหอม กำลังขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ แปลงถัดมาเราก็จะปลูกเป็น มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง3แปลง ก็แปลงสุดท้ายนะคะ จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ ก็ถั่วลันเตาจะโต ขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวสูงอีกสักพักนึง ถ้าโตขึ้นสักนิดนึงเราก็จะใส่ เหล็ก นะคะ เพื่อให้เขาเลื้อยขึ้นไปเนาะ แล้วแปลงนี้ก็คือสตรอเบอรี่ นี่คือพระเอกของงาน หรือว่านางเอกของงานเลยนะคะนี่ ตอนนี้สตรอเบอรี่กำลังออกดอกนะคะสตรอเบอรี่เราก็ปลูกมาประมาณ3ปีแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าผลผลิตปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็หวังให้ออกลูกเยอะๆ ลูกใหญ่ๆ หวานๆ สวยๆ นะคะ รอติดตามกันต่อไปนะคะว่า ผลงานของเราจะเป็นอย่างไร สตรอเบอรี่จะออกลูกดกไหม เนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมด3แปลง ประมาณ 80 ต้นนะคะ ทั้งหมด ปีที่แล้วก็เก็บได้เยอะอยู่ค่ะ เก็บไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นแช่แข็งไว้ ก็กินถึง ตอนนี้ยังกินไม่หมดเลยค่ะ ก็แบ่งให้แม่ย่าด้วยนะคะ แม่ย่าชอบสตรอเบอรี่ ท่านจะเอาไปทานนะคะ ไปกับอาหารเช้า นั่นค่ะ เราไปติดตามตอนต่อไปนะคะ น่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เราจะมาดูกันว่าสตรอเบอรี่ของเราจะหน้าตาเป็นยังไง